ฏศิลป์ทั้งหลาย ผู้รจนาคัมภีร์ภารตนาฏยศาสตร์ ท่านจดจำรายท่ารายรำจากพระพรหมนำมาเผยแผ่ยังโลกมนุษย์ องค์บรมครูปู่ฤาษี ผู้ประสาทประสิทธิ์วิชาให้แก่ลูกหลาน ศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนาฏศิลป์ไทย อำเภอหัวหิน องค์บรมครูแห่งนาฏศิลป์ไทย องค์บรมครูผ้าแดงอันเรืองฤทธิ์ องค์ครูท่าฟ้อน องค์ครูท่าลำ นาฏยศาสตร์ นาฏยศิลป์ ศาสตร์แห่งการแสดง ครูร้อง ครูเต้น ครูดนตรี ครูพักลักจำ ครูแนะ ครูนำ ครูสั่ง ครูสอน ครูบท ครูกลอนสอนต่อๆ กันมา ครูใหม่ครูเก่า ก ข ก ก องค์ครูผู้เฒ่า บรมครูทุกแขนงวิชา ท่านผู้มีเมตตา นะเมตตา บัดนี้ปวงข้าพเจ้า ในนามศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนาฏศิลป์ไทย อำเภอหัวหิน นำโดยแม่ครูติ๋ว ทิพวรรณ สุทัศน์ นางประเสริฐศรี จอกกระจาย นางจริยา ศักดิ์ชูพิทักษ์ พร้อมศิษยาสานุศิษย์เหล่าคณะศรัทธากัลยาณมิตร ได้พร้อมใจกันมาน้อมถวายสักการะบูชา ไหว้องค์บรมครูบูชาผู้มีพระคุณประจำปีพุทธศักราช 2566 เพื่อแสดงออกถึงซึ่งความเคารพนอบน้อม ความกตัญญูกตเวทิตาในพระคุณแห่งครู ผู้ประสานวิชาการร่ายรำ ผู้ประทานพร ทั้งการงานการเงินการดำเนินชีวิตให้ลูกหลานเจริญรุ่งเรืองเสมอมา ขอองค์บรมครูโปรดรับเครื่องสักการะบูชา และมีเมตตาเปิดฟ้า เปิดธรณี เปิดบารมี เปิดชมรมนาฏศิลป์ ต้อนรับเทพพรหมเทวามาตาเทวี ณ กาลบัดนี้ ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า อิมัง นะโมนมัสการ ข้าพเจ้าจะน้อมประกาศองค์การเทวะ แห่งบรมครู ปู่ฤาษีนาฏศิลป์ไทย อำเภอหัวหิน ขอกราบอาราธนาองค์บรมครูปู่ฤาษี ผู้มีศีลอันบริสุทธิ์ ผู้เป็นเจ้าแห่งตำรับ ผู้เป็นเจ้าแห่งตำรา ผู้เป็นเจ้าแห่งเวทมนต์คาถาสัพพวิทยาการทั้งหลาย องค์บรมครูปู่ฤาษีผู้บำเพ็ญยศ ผู้บำเพ็ญตบะอยู่ตามเทือกเขาลำเนาไพร และทำอันน้อยใหญ่ที่จะกำหนด อาราธนาปู่ฤาษีในชั้นธรรม อาราธนาเมตตาบารมีปู่ฤาษีในชั้นภูต อาราธนาบารมีปู่ฤาษีในชั้นมนุษย์ ปู่ฤาษีในชั้นอาสูร อาราธนาบารมีปู่ฤาษีจักรสีห์ สิทธิโคดมบรมราชครู พระฤาษีสันเพชรบรมครูปู่ฤาษีเพชรนาคา ปู่ฤาษีพรหมนารายณ์จะน้อมอัญเชิญบารมีปู่ฤาษีอิศวร พระฤาษีพิฆเนศ พระฤาษีนาคา พระฤาษีนารายณ์ พระฤาษีตาไฟ พระฤาษีป่า พระฤาษีสัจธรรม พระฤาษีชริจันทร์ พระฤาษีนาเสือ พระฤาษีกาลีและพระเทพบิดร บิดาแห่งองค์พญาครุฑและพญานาค จะน้อมอัญเชิญบารมีปู่ฤาษีสมิงพรายปู่ฤาษีสมิงพรายขาว ปู่ฤาษีมาไฟ ปู่ฤาษีมุนินรา พระเทวามหามุนีพราม เข้าไปทุกเวลาจักสี่พันฤาษี ปู่ฤาษีจตุทิศพยาพระเจริญตั้งสัพพะ องค์ชีวกโตมาโทมา น้อมลาปู่ฤาษี เฉพาะปู่ฤาษีจตุรบาล พระมุนีนาคามหามุนีนาคา น้อมอัญเชิญบรมครูปู่ฤาษีทั้ง 108 สายางบารมี มานั่งอธิษฐานจิตปลุกเสกพระเวทมนต์ขลัง ให้เกิดเป็นพลังทิพย์ ให้เกิดเป็นพลังเทพศักดิ์สิทธิ์แก่ลูกหลานทุกคนทุกท่านที่พร้อมใจกันมาประกอบพิธีกรรมพิธีการไหว้องค์บรมครู บูชาผู้มีพระคุณทุกคนทุกท่านในวันนี้ จงประสบสุขเกษมศานต์ทานนามัย ประสงค์สิ่งใดขอให้ได้สมถวิล ประสบแต่ความก้าวหน้าในทางดิน ประสงค์ในสินทรัพย์ขอให้ไหลมาเนืองนอง ขอความสุขตลอดกาลนานเทอญ นมัสการองค์สิทธาพระฤาษี ผู้ ผู้เพียรปลดปลดสงสาร ทั้ง108บรมครูอาจารย์ ประสิทธิ์ประสาทวิชาการอันลือชัย น้อมศิระแทนคุณบาทพระนักศิษย์ ผู้ทรงฤทธิ์ทรงรอบรู้เป็นครูใหญ่ ขอประสาทวิชาอันเกริงไกรให้ข้าได้เป็นผู้รู้ทรงคุณญาณ น้อมอัญเชิญบารมีปู่ฤาษีเสด็จขึ้นสู่ที่ประทับรัตนบัลลังก์ทองด้วยจิตยินดี พละอายุวรรณะมีแต่ความสวัสดีโชคดีมีชัยชนะเหนืออุปสรรค มีความสำเร็จร่ำรวยเหนือความคาดหมายตามที่ตั้งใจปรารถนาทุกคนทุกท่าน ทุกประการด้วยเถิด มหามาตาสุราสาวดี มหาเทวี ผู้รู้แห่งเพอัญเชิญพระแม่รัศมีมา มหาเทวีองค์เทพสังฆลูกหลาน นักหลานหลานเชิญพระแม่เจ้าสุรสวดีผู้มีดวงวิญญาณอันเฉียบแหลมจะน้อมอัญเชิญพระแม่เจ้าสุธรรมาเทวี สุนันทาเทวี สุจิตาเทวี สุชาดาเทวี เอกอัครมเหสีแห่งองค์อมรินทร์จะน้อมอัญเชิญพระแม่ผุสดีพุทธมารดาแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะน้อมอัญเชิญพระแม่ธรณีเจ้า น้อมอัญเชิญมาตาเทวีผู้เป็นใหญ่แห่งผืนพิภพพระแม่ธรณีผู้เป็นเทพีแห่งผืนแผ่นดิน จะน้อมอัญเชิญพระ